สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการประธานเข็มพาลุยค่ะประธานเข็มนะคะเป็นประธานชุมชนบ้านอ่าวอุดมค่ะชุมชนบ้านอ่าวอุดมนะคะถือเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานถือเป็นชุมชนใหญ่ในตำบลแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะชุมชนแห่งนี้นะคะมีทั้งวัฒนธรรมที่เก่าแก่อาหารอร่อยแหล่งท่องเที่ยวและถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนนะคะที่มีประเพณีอันดีงามหลายๆประเพณีทีเดียวซึ่งเป็นอัตลักษณ์สำคัญของชาวชุมชนบ้านอ่าวอุดมค่ะและนอกจากจะมีแหล่งอาหารอร่อยแล้วนะคะยังถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งจำหน่ายสินค้าอาหารทะเลขึ้นชื่อของแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งบุคคลที่จะบอกเล่าเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีเป็นใครไปไม่ได้นอกจากประธานชุมชนแห่งนี้ค่ะ และในตอนนี้นะคะดิฉันก็เข้ามานั่งอยู่ในที่ทำการชุมชนบ้านอ่าวอุดมแล้วค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าคนที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับชุมชนบ้านอ่าวอุดมได้ดีที่สุดเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากท่านประธานชุมชนบ้านอ่าวอุดมและก่อนที่เราจะเริ่มบันทึกรายการนะคะเราก็ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขทั้งในเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของพิธีกรเองและผู้ร่วมรายการเนี่ยก็ได้ฉีดวัคซีนครบสามเข็มตามมาตรการด้านสาธารณสุขแล้วค่ะและผู้ที่อยู่ในห้องของเราในวันนี้นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากท่านประธานสุนันท์เสียงดังประธานชุมชนบ้านอ่าวอุดมสวัสดีค่ะ ก่อนเปิดรายการนะคะเราได้ไปชมพื้นที่ชุมชนบ้านอ่าวอุดมมาค่ะต้องถามท่านประธานขออนุญาตเรียกท่านประธานเข็มนะคะ
ค่ะ
ท่านประธานคะชุมชนบ้านอ่าวอุดมเนี่ยมีอายุอานามเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยนานแค่ไหนแล้วอะคะ
ที่ประธานเกิดมานะคะก็ประมาณ เกือบสองร้อยปีนะ
สองร้อยปี
ใช่เพราะว่าเห็นเนี่ยคือ เมื่อก่อนเนี้ย ที่ ต้นเลียบต้นนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนบ้านอ่าวอุดม
ค่ะ ค่ะ
คือต้นจะไม่สูงแบบนี้นะใบมันจะปกคลุมหมดเลย
อืม
ก็เนี่ยสัญลักษณ์คือมันร้อยห้าสิบปีมาแล้ว
โอ้
และนี่ประธานอายุกับเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะก็คือเกิดมาก็เห็นต้นเลียบต้นนี้เลย
ใช่ไหม ใช่
อืมค่ะ
ใหญ่แบบนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ประธานคะแล้วจริงๆแล้วถ้าพูดถึงอาชีพดั้งเดิมของชาวอ่าวอุดมเนี่ยอาชีพเดิมเลยคืออาชีพอะไรอะคะ
ของชุมชนบ้านของชาวบ้านอ่าวอุดมเนี่ยมันจะมีสองอาชีพ
ค่ะ
โซนทางนี้คือบ้านทะเล
อืม
คือประมง
ค่ะ
จับปลา โซนทางฝั่งทางขวามือของเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะเรียกว่าหนองกระสือทำไร่
อืม อ๋อ
บุกเบิกคือทำไร่เขาเรียกอะไรอ่ะทำนาทำไร่มันทำอะไรก็จะบุกเบิกที่ดินไปเรื่อย
ก็คือถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือจะเป็นฝั่งบกกับฝั่งทะเล
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วจะมีกลางบ้าน
ค่ะ
กลางบ้านคือทางต้นมะขามเขาเรียกต้นมะขาม
อืมค่ะ
ก็จะฝั่งทะเลเหมือนกัน
ค่ะ
มันจะมีสามส่วน
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ชุมชนอ่าวอุดมมีอาชีพที่ชัดเจนก็คือถ้าฝั่งทะเลก็ทำประมงไปฝั่งบนบกก็ทำไร่ทำนากันไป
ค่ะ
แล้วถ้าถ้าให้ประธานเข็มย้อนกลับไปเมื่อครั้งอดีตตอนยังเป็นเด็กๆเลยเนี่ยวิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านอ่าวอุดมเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะคะ
ก็เกิดมาก็ พ่อก็ ทอดปลาทอดแหแล้วก็ลงทำโป๊ะ
อืม ค่ะ
คือรวยมากอะเนาะโอ้ยปลากระตักคือแบบได้เยอะมากมันจะมีหมึกโลสิบบาทคือ
อืม
สัตว์น้ำเนี่ยมันหาได้ง่ายเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว
<laughs> อืม
คือบอกว่าปลาอินทรีปลาโลมาคือมันจะว่ายหน้าตรงนี้หมดเลยลงไปเนี่ยเราได้กินละ
ค่ะ
พอต่อมายังไงอะ
มันเริ่มขยายตัววิถีเปลี่ยน
วิธีเปลี่ยนก็คือบริษัทเข้ามาจะมีเรือน้ำเชื่อม
ค่ะ
เข้ามาตื่นเต้นเราเป็นเด็ก
เรือน้ำเชื่อมคืออะไรอะคะ
เป็นเรือปูนเรือปูนมาจากต่างประเทศจะมาทิ้งสมออยู่กลางทะเลคือเรือใหญ่ลำแรกเลย
อ๋อเขาเรียกเรือน้ำเชื่อม ค่ะ
ที่ชาวบ้านตื่นเต้นดีใจแล้วก็จะมีผู้คนที่แปลกลงมาทำงานเขาเรียกตรงนี้จะเป็น น้ำเชื่อมถังน้ำเชื่อม ตรงกลางบ้านเราเนี่ยตรงท่าเรือ
อืม ค่ะค่ะ
ก็จะมีรถอ้อยสมัยก่อนมันหามันลำบากอะ่ะพี่ก็ยังไปดึงอ้อยมาแบบ รถอ้อยวิ่งลงเขาเรียกส่งน้ำตาล
อืม
ลงเรือ
อืม
ลำแรกของ ชาวบ้าน
เมื่อกี่ปีมาแล้วอะค่ะ
ห้าสิบปีห้า หกสิบปีแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
เท่าที่เท่าที่มองภาพตามที่ประธานเข็มเล่าให้ฟังเนี่ยในอดีตชุมชนเนี้ยน่าจะเป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ
น่าอยู่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ
คือ อยากได้กินปลาเห็ดโคนเนี่ยประธานเนี่ยล้อเพียงไปตกปลาหน้าบ้านได้
อ๋อออกมานอกบ้านก็มีอาหารกินแล้ว
ใช่
อืม
ขึ้นเขาหน่อไม้ก็ได้ละ
ค่ะ
อยากกินลูกอมเลียงป่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่มีใครรู้จักแล้วเนาะ
แล้วถนนหนทางมันเป็นยังไงอะคะ
ก็ตรงนี้ไม่มีไม่มีถนนแบบนี้
จะเป็น มีถนนอืม ค่ะ
คือจะมีหมอพัฒนาลงมา แล้วก็ ที่มีถนนนี้ก็คือ มีโรงงานเข้ามาเอาเนี่ยเดี๋ยวคุยทีหลังดีกว่า
อื ม ค่ะค่ะ
อันนี้เริ่มก็คือว่าบ้านพี่บ้านน้องเดินถึงกันหมด
อืมอืม
ไม่มีรถสองแถวไม่มีอะไรมีมอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่คันเดียว
สมัยก่อนมีมอเตอร์ไซค์นี่ถือว่ารวยไหมคะบ้านหลังหนึ่ง
รวย ดูทีวีก็
อืม
สลึงหนึ่ง
อ๋อ
บ้านที่มีเงินหน่อย ก็เราก็จะไปนั่งดูทีวีกัน
อ๋อใครจะดูก็สลึงหนึ่ง
ก็เสียตังค์เข้าไปนั่งดูค่าไฟไง
อ๋อ
เด็กๆอ่ะ
ค่ะ
เพราะทุกคน บ้านที่แบบเมื่อก่อนก็จนนะเนาะคือไม่มีโรงงานไม่มีอะไรก็ ออกทะเลกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่รักกันนะ
ค่ะ
ชาวบ้านรักกัน
ตอนนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงชาวบ้านอ่าวอุดมถ้าพื้นที่ถ้าคิดเป็นตารางเมตรตารางกิโลเมตรเนี่ยมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ ถือว่าใหญ่ไหมคะชาวบ้านอ่าวอุดม
ใหญ่นะเป็นกลุ่มใหญ่
อืม อืมค่ะ
คือ มันก็กว้างขึ้นแต่ว่าไม่มีคนนอกเข้ามาอยู่
อืมยังไม่เป็นอย่างที่
ก็จะรักชอบกันใน
ชุมชน
ชุมชนกันเอง
งั้นก็แสดงว่าชาวชุมชนบ้านอ่าวอุดมเนี่ยถ้าเราไปไล่ดูนามสกุลเนี่ยมันก็จะมีไม่กี่นามสกุลในหมู่บ้าน
มีไม่กี่นามสกุลมีอยู่ที่ใหญ่ๆเลยก็จะมี
เสียงดังละหนึ่ง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เฉียวกุล
อ๋อค่ะเฉียวกุล
เฉียวกุลแล้วก็สีปาน
ค่ะ
แล้วก็รักไทย
อืม
ก็ นิยมสุวรรณคือนิยมสุวรรณก็คือ ของกำนันคนแรกเนี่ยที่ของกำนันที่ที่บ้านพี่ด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วจริงๆอ่ะชุมชนบ้านอ่าวอุดมบอกว่าเป็นชุมชนที่น่าอยู่วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมที่เราที่เรายังปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่เรารักษาไว้มีอะไรบ้างอะคะ
มีวัด
อืม
นะแล้วก็มี พื้นที่ก็คือโรงเรียนโรงเรียนก็คือ
ค่ะ
ครูมีอยู่คนเดียว
คือโรงเรียนที่เราที่ณปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
โรงเรียนนี้ ใช่แต่มันเป็นโรงเรียนเล็กๆอ่าคือก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
เด็กในชุมชนเด็กชาวบ้านเนี่ยก็ไปเรียน
ค่ะ
ค่ะก็มีมีวัดเนี่ยจะมีโบดก คือบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า
อืม
วัดใหม่นำพยอมมีของดีอะไร
อืม
ก็จะมีรอยพระพุทธบาท
อืม
ใครไปเห็นยัง
ยังเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะพาไปแล้วก็การทำบุญเนี่ย จะมีเวียนเทียนออกพรรษาเข้าพรรษามีทุกอย่างนะแต่ที่น่าประทับใจก็คือ ที่อื่นไม่มีการทำบุญทำบุญสงกรานต์
อืม ตั้งแต่สมัยโบราณเลยใช่ไหมคะ
วัน ใช่ ของจะมีที่วัดเนี่ยทำบุญสามวัน พอสามวันปุ๊บเนี่ย วันที่สี่เนี่ย จะไปทำบุญชายทะเล
อืม
นะแล้วก็จะไล่อ่ะ ชาวบ้านก็จะ ไปทำบุญชายทะเลก็คือเหมือนกับว่าไปขอโทษขออะไรอย่างเงี้ยพื้นที่เราทำ
ค่ะ
แล้วก็พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเราก็จะมาทำบุญที่โคนต้นเลียบ
เนี่ยจะถามประธานอยู่ทีเดียวว่าต้นเลียบมีความผูกพันกับชาวบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างอะคะ
ให้ความร่มรื่นผูกพันมากคือกิ่งหล่นลงมาเนี่ยจะโดนรถยังไม่โดนเลย
อืมค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากคือมันก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวของ
ค่ะ ของชุมอืมค่ะ
ชาวบ้าน ตรงเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คนภายนอกนะคะถ้าเป็นคนณปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะคนต่างถิ่นจะรู้จักชุมชนบ้านอ่าวอุดมในแง่ของอาหารการกิน แหล่งซื้อสินค้าอาหารทะเลแต่เท่าที่ฟังจากประธานเล่าให้ฟังเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจที่ประธานบอกว่ามีวัด มีโรงเรียน แล้วสมัยก่อนเราใช้ชีวิตกันยังไงคะวัดโรงเรียนบ้านเนี่ยค่ะ
ก็ ชาวบ้านถึงเวลา พี่จะเล่าให้ฟังว่า เวลาศาสตร์อะไรนะคยาศาสตร์
ค่ะ
ทำกันเอง ไม่มีการซื้อ คือเขาจะรวมตัวกันทำที่บ้าน
อืม อืม ค่ะ
ก็ สิบกว่าคน มาเข้าตอกอ่ะจะมาคั่ว แล้วก็จะทำตรงเนี้ยเสร็จพอถึงเวลาเราก็มาทำบุญที่วัด
อืม
อ่าก็ยึดเหนี่ยวอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้แบบอาจารย์
ค่ะ
ท่านเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ได้ฟังประธานเข็มหรือว่าคุณสุนันท์เสียงดังนะคะเล่าถึงความเป็นมาของชุมชนบ้านอ่าวอุดมแล้วเนี่ยทำให้เรานึกภาพตามเป็นชุมชนที่น่าสนใจแล้วก็มีประวัติไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมวันนี้ชุมชนบ้านอ่าวอุดมนะคะถึงเป็นที่รู้จักของชาวต่างถิ่นนักท่องเที่ยวหรือแม้แต่นักลงทุนเองก็อยากเข้ามาในพื้นที่เดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อนนะคะในช่วงต่อไปค่ะเราจะมาคุยกับประธานเข็มกันต่อเรื่องความน่าสนใจของชุมชนแห่งนี้แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามค่ะ
สนับสนุนโดย
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการประธานเข็มพาลุยนะคะในช่วงแรกเนี่ยเราคุยกับประธานเข็มคุณสุนันท์เสียงดังเล่าถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านอ่าวอุดมฟังแล้วคล้อยตามรู้สึกได้ถึงความสุขในอดีตนะคะทีนี้ต้องถาม ท่านประธานต่อว่าเมื่อกี้ท่านประธานบอกว่าของเราเนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งบกกับฝั่งทะเลตอนนี้เรานั่งกันอยู่ฝั่งทะเล
ฝั่งทะเล
ค่ะแล้วมันเราจะเอาอะไรเป็นจุดวัดคะว่าฝั่งทะเลอยู่เท่านี้แล้วฝั่งบกขึ้นไปเป็นฝั่งบกอะค่ะ
ก็ฝั่งทะเลก็จะไปถึงเอ่อเลยโรงเรียนไป ก็ไปทาง
อ๋อ ถ้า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 ถัดจากโรงเรียนไปเป็นฝั่งบกบ้านหนองกระสือปะคะ
เลยเลยไปหน่อยหนึ่งก็คือประมาณกับร้อยเมตรเนาะก็ที่เขาขายปูขายปลาตรงนั้นนะฝั่งทะเล
ค่ะ อ๋อค่ะฝั่งทะเล
พอเลย ไปอีกโซนหนึ่งนะก็คือฝั่งบกแหละ
ฝั่งบกค่ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นในเทปนี้ต้องถามท่านประธานเข็มก่อนว่าฝั่งทะเลที่บอกว่าอาชีพก็คือทำประมง แล้วอุปกรณ์การทำประมงเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
เอางี้ดีกว่าคุณจิ๊บรู้จัก โป๊ะไหม
รู้จักแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าตาโป๊ะอวนไปไหนเนี่ยไม่เห็น
คือหน้าบ้านประธานเนี่ย ลุงของประธานเนี่ยนะทำโป๊ะ
ค่ะ
ทำโป๊ะปุ๊บเนี่ย ครั้งแรกที่ทำก็จะเกณฑ์พวกแม่บ้าน แม่บ้านเนี่ยจะได้ค่าแรงนิดหน่อยแต่มาร้อยเขาเรียกร้อยอวน พอร้อยอวนเสร็จทำเป็นร้อยอวนเสร็จก็จะต้องวางเฝือกไม้ไผ่
อืม
เขาเรียกว่าเฝือกทำเฝือกก็คือ เอามา
เป็นโครงอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่แล้วก็เอาไปทำเป็นเขาเรียกเป็นโป๊ะเราจะมีขาสองขา
ก็คือต้องทำโครงก่อนคือเฝือก
ทำโครงก่อน
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ทำพิธีการนั้นมันยากไหมไม้ไผ่ก็ต้องถ่อแพมา จากทางบางปะกง
ทางนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
แล้วพอถ่อแพมาก็คือมาทางทะเล
ทางทะเล
อ๋อค่ะ
ค่ะคือขั้นตอนแต่เมื่อก่อนนี้ได้เยอะมาก คือ การทำโป๊ะของบ้านเราเนี่ย เมื่อก่อนนี้ตรงเนี้ยทะเลเนี่ย
ค่ะ
รวยกว่าทางนู้นนะ
อืมค่ะ
<laughs> รวยกว่าทางฝั่งบกเพราะว่า
ค่ะ
ทรัพยากรของเรามันเยอะ
อืมค่ะ
อ่าคือ การทำโป๊ะเนี่ย รุ่นหลังไม่เคยเห็น ไม่รู้จักแล้วว่า โป๊ะคืออะไร
อืมค่ะ
เฟือกคืออะไร ร้อยร้อยลวด
อืม
ร้อยยังไง
อืม
ไม่เคยเห็น
อย่างนี้เมื่อก่อนแต่ละบ้านในการทำโป๊ะทำอวนทำเฝือกเนี่ยเด็กๆที่เกิดมาในชุมชนเนี่ยจะต้องทำเป็นทุกคนไหมคะ
ทำเป็นร้อย เหมือนกับ
อืม
โครงลวดเป็นม้วนเขาจะเอามาขึงให้ยาว
ค่ะ
แล้วก็จะสองอันแล้วก็ใช้ลวดร้อยร้อยให้มันติดกัน อ่าพอร้อยเสร็จก็เก็บปุ๊บอ่าพอร้อยลวดเสร็จแล้วก็ก็มาวางเฟือก วางเฟือกก็เอาลวดมาวางบนไม้ก็จะมีผู้ชายเนี่ยมาขันขันชะเนาะอ่ะพอเสร็จตรงนี้คือขั้นตอนมันจะเป็นชั้นชั้นชั้น
อืม อืมใครเป็นคนสอนคะ
ปู่ย่าตายายไง
อ๋อมันไม่อืมค่ะ
<laughs> เกิดมา เกิดมาก็เห็นแล้ว
ก็คือใช้สิ่งที่ทำงานกับธรรมชาติแล้วก็มาประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นมาเอง
ใช่ ตรงนี้
ค่ะ
ทำเนี่ย แต่ว่าทุกคนไม่ได้มีโป๊ะนะ จะมีคนที่มีเงิน ถึงทำได้
อืม ค่ะ
ตรงเนี้ยอย่างเราก็เป็นแค่ลูกรับจ้าง
อ๋อรับจ้างทำให้เขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ประธานเป็นเด็กๆอ่ะแต่แม่ทำ
อืม อืม
ก็ไปช่วยแม่มังอะไรมั้ง
คนที่มีโป๊ได้นี่คือต้องมีเรือเป็นเจ้าสัวอย่างนั้นเลยป่ะคะ
มีเลย ใช่
อ๋อ
ค่ะตรงนี้เลย
อ่ะงั้นสมัยก่อนเนี่ยใครใครเป็นเจ้าสัวแบบโอ้โหเศรษฐีแถวนี้เลย
โอ้บ้านหลังไม้หลังต้นเลียบเนี่ย
อ๋อ
เป็นคนสร้างศาลเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะคือคุณลงผู้ชงอัมพันพงศ์
อืม
เป็น ที่รวยมากอะ ทำโป๊ะรวย เราก็เป็นเด็กนะพี่ยังไปจับโป๊ะเขาเลยทุกอย่าง
อืม อืมค่ะค่ะ
อ่า พอถึงเวลา ปลาดับเงินอะเคยเห็นไหม
อืมไม่เคยเลยค่ะ
ยาวๆไงสีขาวๆอะ
อืมอืมค่ะ
โอ้โหได้ทีอ่ะจับมาเนี่ยอวนผูกเอาไว้แล้วก็วิ่งไปเอามาอีกอ่ะ
โอ้แสดงว่ามัน
เป็นลำเรือ ปลากระตักอ่ะเรียกว่าเป็นโอ้โหแบบ เยอะมากอ่ะ
แล้วเราขายกันไหมคะช่วงนั้น
ก็ส่งชลบุรี
ห้องเย็นที่
จะมีรถมา
อ๋อ
เราก็จะวิ่งมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มันก็ค่อยๆโป๊ะไม่มีตอนนี้โป๊ะไม่มีแล้วเพราะว่า
อืม
อุตสาหกรรมมันเข้ามา
ค่ะงั้นต้องถามประธานต่อว่าพอมีเอ่อท่านที่ว่าเริ่มมีโป๊ะที่ว่ามีมีเงินที่สุดในหมู่บ้านแล้ววันไหนคะที่ชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีกินมีใช้ มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะจากเดิมที่ไปรับจ้างทำโป๊ะอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งที่ชาวบ้านเริ่มมีเรือของตัวเองอ่ะมันมีวันนั้นเมื่อไหร่อะคะ
ก็มามี พอเริ่มเริ่มเริ่มอุตสาหกรรมเข้ามา คือจะมีบริษัทเข้ามาฟ้านซื้อที่
อืม อ๋อค่ะแล้วเขาซื้อไปทำอะไรคะก่อนหน้านั้น
ก็ซื้อทำโรงงาน
อ๋อ
คือทั้งบ้านทะเลเนี่ย บ้านพี่เนี่ยจะมีไร่อยู่บนเขา
ค่ะ
เขาอ่ะจะมีไร่อยู่บนเขาไร่สามหมื่นขายเขาอ่ะรวยตายเลย
อืม
ที่ขายไปก็ทุกคนเนี่ย คือก็ขายที่
ค่ะ
คนนั้นก็ลืมตาอ้าปากได้หน่อยนะเริ่มมีเงินเริ่มมีถนนหนทางเริ่มมีอะไรก็เริ่มเปลี่ยนอาชีพจากโป๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือที่ซื้อเรือได้ ก็มาซื้อเรือ ออกกุ้ง
อืมแต่ก็แลกกับการที่ว่าเรามีภาคอุตสาหกรรมเข้ามาในพื้นที่
ใช่
ตอนนั้นกลุ่มกลุ่มทุนภาคอุตสาหกรรมที่เข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มทางประเทศไหนเข้ามาคะ
ของบริษัทไทยออยล์บริษัทแรกที่เข้ามา
อ๋องั้นแสดงว่าไทยออยล์ก็เข้ามาบุกเบิกเรื่องคำน้ำมันมาทำบริษัท
ใช่
อ๋อ
คือบริษัทแรกเลยตื่นเต้น
ค่ะ
น้ำเชื่อม
<laughs>
อันแรกไทยออยล์ที่สองแต่ว่าน้ำเชื่อมนี่จะเป็นแบบเรียบๆจะมีเรือกักน้ำเชื่อมอยู่กลางทะเลเรือปูน
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้ลากไปแล้ว
อืม
ลากไปสิบกว่าปีแล้ว
ก็เป็นไทยออยล์เข้ามา
แล้วก็มีไทยออยล์เข้ามาก็เริ่มมาฟ้านซื้อที่
อืม
จากที่ทำนาตรงก็เริ่มขาย
ค่ะ
ก็ขายกันทุกคนเงินเฟ้อ
ตอนนั้นมีตังค์
มีตังค์ แม่มีตังค์สามหมื่นนี่เรียกว่ามีสามล้านมั้งอ่า
ค่ะ
มีตังค์เยอะทำไมทำไมมันก็ ตังค์ก็เริ่มหมดไงใช่ไหมมันก็เข้าสภาพเดิมก็เริ่มทำมาหากินต่อคือออกทะเลออกอวน
อืม
กุ้ง
วันนั้นที่เราเคยอยู่กันแบบชาวบ้านอย่างเงี้ยประธานแล้ววันหนึ่งมีโรงงานมามีฝรั่งมา
ตื่นเต้น
เรากลัวไหมเรื่องสิ่งตอนนั้นพูดคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเครื่องอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็เด็กอ่ะ
ตื่นเต้นอย่างเดียว
คนนี้ตื่นเต้นเขาเรียกข้างในเนี่ยเขาเรียกแคมป์จะมีคนจะมีคนงานมา
อืม ค่ะ
สร้างสะพานสั้นนะเนาะตรงนั้นเขาเรียกในแคมป์ในแคมป์นี่จะมีคนงานของไทยออยล์หมดเลยที่มารับเหมางานตรงนี้ตื่นเต้นที่ได้เห็นคนใหม่ๆเพราะเมื่อก่อนนี้เห็นแต่
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่ๆน้องๆอยู่ตรงนี้กันเองนี่แหละอ่า
ประธานบอกว่าพอมีพอมีอุตสาหกรรมเข้ามาก็เริ่มมีเงินอู้ฟู่แล้วแล้ววันหนึ่งเงินก็หมดก็ต้องกลับมาทำประมงเหมือนเดิม
ใช่ เหมือนเดิม
แล้วแล้วพอในช่วงที่กลับมาทำประมงมีเรือแล้วมีโป๊ะแล้วเนี่ย
โป๊หาย
โป๊ะหาย
โป๊ก็คือโป๊หายไป
ค่ะ
อ่า ปลาที่เคยหาได้เยอะมันก็เริ่มหายเพราะมันมีน้ำมันเข้ามา
อืม อ
ใช่ไหมื
ม
ปลาลงมาที่มันว่ายอยู่แล้วเห็นเกือบทุกวันน่ะ
ค่ะ
ปลาอินทรีจะตกปลาหน้าบ้านมันก็เริ่มหายธุรกิจมันก็เริ่มจาก เจ้าสัวคนเนี้ย
ค่ะ
ก็เลยก็ต้องเลิกทำโป๊ะ พอเลิกทำโป๊ะปุ๊บเนี่ยคืออยู่เขาอยู่ตัวแล้วไง
อืม ค่ะ
เขาก็ขายหมดทุกอย่างโป๊ะไม่มีแล้ว แล้วทำไมทำมา ลูกลูกลูกบ้าน ของทางบ้านเราก็จะซื้อเรือเรือประมาณสี่วา สี่วานี่ก็คือวิ่ง ออกวางอวนกุ้ง
ค่ะ
อวนปู
ค่ะ
ตกปลาวาง อวนล้อมปากกุแลพี่ออกได้ทุกอย่าง
อืมค่ะ
ตรงเนี้ย
ความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มเข้ามาในชุมชนบ้านอ่าวอุดมถ้าประธานพอจำได้มันเริ่มตั้งแต่ปีพศอะไรพอจำได้ไหมคะ
ปีมันเข้าหกสิบปีเดี๋ยว
ปีนี้ปีนี้หกห้าโอ้ก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยห้า
ใช่
อ๋อจริงๆเนี่ยมาเราคงต้องคุยกันหลายเทปแล้วเพราะว่าดูแล้วมันน่าสนใจมากแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องต่างๆนะคะคนคุณผู้ชมอาจจะสงสัยอ้าวแล้วเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเราจะเห็นได้ว่ามีกล้องวงจรปิดมีระบบรักษาความปลอดภัยตรงนี้มันเข้ามาได้ไงอะคะท่านประธาน
มันเยอะ คือทางเราเนี่ยทำ ซี เอส อาร์ กับ ทางบริษัทต่างๆในชุมชน
พอเริ่มมีอุตสาหกรรมเข้ามาแล้ว
ใช่ ใช่ก็เลยเราก็เลย เหมือนกับว่าชุมชนต้องการอะไร คราวนี้อุบัติเหตุมันก็เริ่มเยอะเราก็ทำหนังสือ ขอทางบริษัทไทยออยล์
ค่ะ
ขอเอ่ยชื่อเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหม ค่ะตรงนี้ก็คือเขาก็ตั้งงบสนับสนุนให้
อืม
คือเราก็มาตั้งทางตำรวจยังมาขอ ทางเราดูเลยจับได้ด้วยนะ
อืมค่ะค่ะ
เออก็ตรงนี้คือได้จากทางบริษัท
ค่ะไหนๆก็พูดถึงความปลอดภัยแล้วประธานบอกว่าเมื่อก่อนเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องพอมีอุตสาหกรรมเข้ามา วิถีชุมชนเปลี่ยนเยอะไหมคะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะมาก
ความเป็นพี่เป็นน้องเริ่มหาย
เริ่มหายเริ่มแบบความเห็นแก่ตัวเริ่มเข้ามา
อืม
ตรงนี้
อย่างนี้แหละค่ะพอคำว่าอุตสาหกรรมเข้ามาเศรษฐกิจเข้ามาความเป็นชุมชนวิถีชุมชนหายไปไม่ใช่แค่เฉพาะชุมชนบ้านอ่าวอุดมเท่านั้นค่ะที่ต้องเจอวิกฤตจากการเข้ามาของความเจริญเติบโตของสังคมเมืองอุตสาหกรรมแต่ว่าเราจะยังไม่ไปกันถึงขั้นนั้นนะคะในเทปนี้เนี่ยเราเริ่มเปิดประเดิมเทปแรกประธานเข็มพาลุยนะคะด้วยการที่ให้ประธานเข็มเนี่ยค่ะมานั่งเล่าให้ฟังถึงวิถีชุมชนอันนี้ฝั่งทะเลก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวในเทปหน้าเนี่ยประธานชุมชนเข็มคงต้องพาเราไปบ้านหนองกระสือ
ใช่
เมื่อกี้ประธานเข็มเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าหนองกระสือเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปค่ะแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่า ชุมชนบ้านอ่าวอุดมหลังจากมีภาคอุตสาหกรรมมีไทยออยล์เข้ามาแล้วมีอะไรตามมาจากนั้นอีกจะต้องติดตามชมรายการของเราในเทปต่อๆไปชื่อรายการอะไรนะคะ
ประธานเข็มพาลุย
ประธานเข็มพาลุยค่ะต้องติดตามชมกันนะคะว่าในเทปที่สองนะคะประธานเข็มจะพาไปลุยชุมชนฝั่งบกแล้วค่ะทีนี้ต้องไปดูกันว่าชุมชนบ้านหนองกระสือนั้นคงไม่ได้มาด้วยโชคช่วยแน่ๆจะต้องมีที่มาแน่ๆ
มีเยอะมาก
<laughs> ว่าทำไมถึงเป็นหนองกระสือนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าหรือว่าในเทปต่อๆไปค่ะเราจะพาไปลุยกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานเข็มคุณสุนันท์เสียงดังประธานชุมชนบ้านอ่าวอุดมขอขอบพระคุณค่ะ ในเทปต่อไปนะคะประธานเข็มบอกแล้วว่าจะพาไปลุยเราจะไปลุยจริงให้สมกับชื่อรายการค่ะต้องติดตามชมกันนะคะวันนี้ดิฉันนะคะธนภัทรสงวนทรัพย์และท่านประธานชุมชนบ้านอ่าวอุดมคุณสุนันท์เสียงดังลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย